ชุ่มฉ่ำยามเย็นอีกแล้ว เม็ดใหญ่มากเลยจ้า มาเล่นน้ำ มาเล่นน้ำ น้ำไหลไปถึงไหนแล้วคะ น้ำมายัง ถึงบ้านแล้วจ้า โอ้ย ถึงบ้านแล้วจ้า ชุ่มฉ่ำยามเย็นค่ะ น้ำยังคงไหลได้อยู่ ได้อยู่ โอเคค่ะ ชุ่มฉ่ำยามเย็น น้ำยังมาไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำอยู่จ้า น้ำกำลังมาเรื่อยๆ จ้า น้ำกำลังไหลแล้วจ้า ชุ่มฉ่ำยามเย็น ขออนุญาตไปทำทางน้ำก่อนนะจ๊ะ รู้สึกว่าน้ำไหลแรงมากแล้ว ชุ่มฉ่ำยามเย็นจ้า